อยู่ข้างบ้านวารุตาเอง นี่ ถ้าเป็นเจอแบบนี้นะคะ คือ ก็ปร่ายอย่างนี้เลยค่ะ
เพิ่งกลับมาจากเที่ยววันนี้ก็เป็นวันพระ ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาทำบุญตักบาตรกับวารุตาด้วยกันค่ะ วันนี้วารุตาทานข้าววัดค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาได้มาทานอาหารในวัดค่ะทานข้าวเสร็จก็มาช่วยกันล้างจานแบบนี้ค่ะ
เรียบร้อยด้วยสามัคคีชุมนุมค่ะ
กลับจากวัดก็เริ่มมาทำงานในสวนค่ะ ห่างหายไป7วันหญ้ารกมากแฟนเพิ่งตัดไปเมื่อวาน วันนี้ก็เลยให้ลงมาช่วยถากโคนต้นไม้ แก้วมังกรก็เพิ่งให้ช่างเขามาทำล้อให้ค่ะ แก้วมังกรนี้เป็นแก้วมังกรเนื้อสีขาว แต่ของคุณประชุมเขาจะมีเนื้อสีแดง เดี๋ยววรุตาจะเอามาเสียบอีกมุมหนึ่ง มุมนี้เลยเสียบสองมุมเลยก็จะได้ขึ้นเป็นขาว <laughs> ก็เรียกว่าเนื้อขาวกับเนื้อแดงค่ะ วรุตามีฝักคูณเยอะมาก และฝักคูณนี้นะคะ เป็นฝักคูณที่เราสามารถเอาไปทำชาหรือว่าทำเป็นยาแค่ท้อง เขาเรียกว่าถ่ายท้องได้นะคะ แต่ของวรุตาเยอะมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เนื้อข้างในของเขาจะเป็นแบบนี้ เวลาเราดูดเหมือนกับเป็นน้ำตาลหวานมาก ใครเคยกินบอกวารุตาด้วยนะคะ หวานจริงๆเลยค่ะ นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลยที่กินดอกเข็ม อร่อย
เรื่อยกับเรามา เต้าสามใบ เอาไว้นี่เลย ทำได้ทำได้
เดี๋ยวใต้ต้นตรงนี้หน่อยหนึ่ง
นั่นแหละ
คาบงูเห่า คือแบบ อย่างนี้เลย
ครับเดี๋ยวมันก็ยุบลงหน่อยพี่นะเราต้องอะไร
แล้วนี่นะที่วรุตาเคยบอกทุกท่านว่า เวลาอยู่ริมถนนแล้วเจอคาบแบบเนี้ย นี่คือท้องของเขาค่ะเขาจะเป็นแบบเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง แบบนี้เลยแล้วเมื่อลอกคราบแล้วก็หมายความว่าเขายิ่งโตขึ้นเพราะคราบเก่าเหมือนกับเสื้อตัวเก่ามันคับไปก็ต้องสลัดทิ้งไปใส่เสื้อตัวใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิม
มัน
แล้วเวลามันพาดข้ามถนนเนี่ย
ที่มัน ครับมันเหมือนต้นไม้เนี่ย
เราก็จะเห็นว่าแบบมันใหญ่มาก
เปลือกมันก็ออกแล้วใหญ่โตขึ้นครับ
แล้วเมื่อกี้ลุงเจอคราบตรงไหนอยู่ข้างบ้านวารุตาเอง นี่ถ้าเป็นเจอแบบนี้นะคะคือ ก็ปร่ายอย่างนี้เลยค่ะ ฉะนั้นเรื่องของข้างบ้าน ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้อง
ครับมันแบบนั้นแหละ
จัดให้มันเป็นระเบียบห้ามรกเด็ดขาด
ครับ โต ครับเอาไปหน่อย ทีนี้ก็ ขนาดเราเอาออกครับมันก็เห็นต้นเป็นต้นลำต้น
นั่นแหละลุงเราถึงต้องเนี่ยเคลียร์เพราะมันเยอะมากลุงเห็นไหมว่ามันเราไม่เห็นต้นไม้แล้วอะ
ครับ ครับครับ นี่ก็เอาออกครับ
อันเนี้ยเล็กกว่าที่วารุตาเห็นที่วางพาดบนท้องถนนที่ชี้ให้ทุกๆท่านดูนะคะ
ตัวออกเพราะมันนั้นมัน ครับ กัด
นี่เล็กมาก ตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้อีก มอกคำหลวงหอมมากๆเลยนะคะ คือบ้านสวนธรรมชาติย่อมมีสัตว์อยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงูกิ้งก่ากิ้งกือสารพัดสัตว์
เหยียบมันหน่อย
แล้วสิ่งที่สัตว์ที่มีพิษนั่นคือสิ่งที่เรากลัวนะ ไม่ว่าจะเป็นตะขาบแมลงป่อง แล้วก็ที่ร้ายที่สุดนั่นก็คืองูที่มีพิษอย่างเช่นงูเห่างูอะไรพวกนี้งูจงอะไรนะ งูสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้ แล้วสิ่งที่จะช่วยป้องกันเราได้นั่นก็คือการที่เรามีสัตว์อย่างเช่นแมวพวกหมาพวกสุนัขพวกนี้ แล้วเรามีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เราไม่มีสุนัขเป็นของตัวเอง สุนัขที่เห็นกันอยู่ทุกวันเจ้าโชค เจ้าดำ เจ้าชาเขียว พวกนั้นก็จะเป็น สุนัขของคุณบัวชุม แล้วตอนนี้วารุตาก็ทำประตูกั้นหมดแล้วเขาเข้ามาไม่ได้ แล้วเวลาเขาเข้ามาแล้วเขาก็ออกเข้าไปเขาก็ออกเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราประจำ มันก็เลยเกิดความคิดว่าเราจะมีหมาเป็นของตัวเอง เสร็จแล้ววรุตาก็เป็นเห็นหมาจรจัดเขามีลูกประมาณ18ตัว แล้วก็อย่างว่านะคะ หมาจรจัดยิ่งมีลูกเยอะ แล้วการหาอาหารกินก็ค่อนข้างจะลำบาก ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้านว่าจะเอามาเลี้ยงสัก2ตัว แต่ติดขัดอยู่ตรงที่สามีเขาห่วงว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์ที่มีชีวิต แล้ววันช่วงบางวันเราต้องไปออกไปทำธุระ กับเยอรมันประมาณสักเดือนนึง หรือว่าไปไหนสักอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ย แล้วเขาจะอยู่อย่างไรนี่คือคำถามที่เขาถามเรา ที่ถามวรุตาว่าแล้วเธอจะทำอย่างไร เธอจะปล่อยให้หมาแบบ อยู่แบบเงียบเหงา อยู่แบบอะไรพวกนี้อย่างนั้นได้ไหม วรุตาก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านว่าพอมี ทางอะไรได้บ้างไหม เขาบอกว่าไม่เป็นไรเธอไปเหอะเดี๋ยวเราจะช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าถ้าเราช่วยหมาจรจัดให้มาอยู่กับเรา เขาก็จะไม่กลายเป็นหมาจรจัด เขาจะกลายเป็นหมาบ้าน เมื่อเป็นหมาบ้านเขาเหมือนกับว่าเราได้ช่วยเขามาในระดับหนึ่ง พอช่วยในระดับหนึ่งเสร็จแล้วแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายว่า เขาก็จะพร้อมที่จะช่วยเราด้วย เหมือนกับเราช่วยเขาแล้วเขาก็ช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย คือช่วยกันไป เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านที่ก็เพื่อนบ้านเนาะ มีอะไรก็พร้อมจะช่วยเหลือกัน แต่ ก็เรียกว่าไม่มาจุ๊บจิ๊บกัน แต่มีอะไรก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกัน เดี๋ยววันนี้วารุตาก็เลยคิดว่า วรุตาก็จะเอาตัวผู้มาสัก2ตัวอะไรเงี้ยอยากได้หมาพันธุ์แบบพันธุ์บ้านเราอะไรพันธุ์หมาไทยอย่างเงี้ยไม่ใช่หมาที่เลี้ยงอยู่ในบ้านอยากเป็นหมาที่แบบคอยลาดตระเวนดูความปลอดภัยให้กับเราห้ามเอา สิ่งแปลกปลอมเข้ามาใกล้บริเวณบ้านประมาณนั้น ก็เป็นความคิดที่วรุตาต้องกระทำเพราะว่า รอบข้างเริ่มรู้ว่าแบบเรามีสิ่งแปลกปลอมเยอะมาก <laughs> แล้วมันก็น่ากลัวเวลาเราพลาดเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่ใครที่อยากอยู่กับธรรมชาตินะคะยังไงก็ต้องไม่ใช่ธรรมชาติแค่มีความสวยงามอย่างเดียวเขาก็มีสิ่งที่เป็นอีกด้านหนึ่งให้กับเราด้วย ก็อย่างน้อยก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพกันค่ะเดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวรุตาด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย